พี่ชื่อแสงดาวเชิญรุ่งโรจน์นะคะ เป็นเจ้าของอู่ ซี อาร์ Auto สองศูนย์ศูนย์สี่ จำกัดนะคะ อู่ของพี่นะคะ เติบโตมาจากเครือนำชัยกรุ๊ปนะคะ ในเครือของนำชัยเนี่ยมีแนวคิดในเรื่องของการที่จะนำระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้เป็นอู่แรกๆของเมืองไทยอยู่แล้วนะคะ เรารับรถเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบสามร้อยคัน ก่อนหน้าที่เราจะใช้ GaragePro เนี่ยเราก็มีกระบวนการที่เราต้องติดตามรถอยู่แล้ว สมัยก่อนเนี่ยเวลารถเข้ามาเนี่ยเราจะต้องถ่ายรูปแล้วก็เอารูปมาติดบอร์ด เวลารถเคลื่อนไปตามตาม process ของมันเนี่ยเราจะต้องมาใช้คนเลื่อน ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันยุ่งยากมาก แต่ตอนนี้เนี่ย GaragePro เนี่ยสามารถเราแค่ถ่ายรูป เมื่อรถเสร็จเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนไปได้ทันทีเลย ซึ่งมันก็จะทำให้การกระจายงานไปสู่หัวหน้าแผนกเนี่ยมันทำได้ดีมาก แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยง่ายขึ้นต่อการจัดการเยอะเลย
พอมีโปรแกรม GaragePro เข้ามาเนี่ย การบริหารจัดการการดูแลลูกค้าต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้น สมัยก่อนเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาเยอะๆเนี่ยการนัดหมายเนี่ย มันก็จะมีตารางบอร์ดเป็น Excel ธรรมดา การทำงานเวลาประชุมก็ยุ่งยากมาก จะดูรถคันไหนบางทีหรือว่ารถคันนั้นจะออกวันไหนเนี่ยบางทีต้องแบบตะโกนถามกัน นะครับมันก็จะยุ่งยาก แต่พอเรามี GaragePro เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนัดหมายลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นปฏิทินในการนัดหมายนะครับเพราะมีปฏิทินในการนัดหมายใช่ไหมครับลูกค้าเข้ามาติดต่อก็มีปฏิทินรถเข้า ปฏิทินรถออก โดยเฉพาะปฏิทินรถออกเนี่ยผมชอบมากเลย เราสามารถ control ทั้งว่าจำนวนรถที่อยู่ในอู่เนี่ยมันควรจะไม่เกินกำลังการผลิตนะครับและอีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบก็คือ เมนูที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องการคอมเมนต์ยกตัวอย่างเช่นลูกค้าบอกว่าคันนี้อย่าลืมแต้มสีนะ นะครับเราเราก็จะพิมพ์ไปเลยปุ๊บแล้วก็ add ถึงในส่วนของโรงงาน โรงงานก็จะรู้ความต้องการของลูกค้าเพิ่มเข้ามา อันนี้ใช้ประโยชน์มาก แล้วก็ไม่ตกหล่นในคำสั่งของลูกค้าด้วย
คือเราเอาเอาในเรื่องของ process ต่างๆ มาอยู่หน้าจอนะครับ ซึ่งในส่วนของโรงงานเอง รถที่มีปริมาณมากเนี่ยเราต้องมีกระบวนการจัดการที่มันต้องให้เป็นไปตามนัดทุกคัน นะครับ เราก็มีการประชุมการใส่แผน ในระบบกาลาดนะครับ ซึ่งเคาะใช้เวลากี่วัน ประกอบขัดยากี่วัน สีกี่วันเนี่ยมันก็ลงแผนมา ในแผนนี้ก็จะโชว์ให้กับทุกแผนกให้กับหัวหน้าแต่ละส่วนได้เข้าไปจัดการตามแผนงานที่เราวางเอาไว้ครับ ซึ่งพอเรามาใช้โปรแกรมเนี้ยมันช่วยให้เราสามารถที่จะจัดการให้เป็นไปตามแผนงานที่เราได้วางเอาไว้คันไหนที่มีปัญหา เราก็นำมาพูดคุยกัน เป็นการแก้ปัญหาที่มันทันท่วงที เพื่อตอบโจทย์ กับวันส่งมอบลูกค้านะครับ อันนี้เป็นข้อดีที่อยากจะแชร์ให้กับ เพื่อนๆนะครับ ได้ลองมาใช้กัน
ก็ตั้งแต่มีโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะสะดวกมากๆเลยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือลูกค้าเข้ามานะคะ ตั้งแต่นัดคิว ตั้งแต่รับรถออกใบรับรถค่ะ อย่างสมมุติว่าลูกค้าเข้ามานะคะ เช็ครถต้องการสอบถามเรื่องรถ เราก็สามารถที่รับลูกค้าอยู่อยู่หน้าร้าน แล้วก็เช็คให้ลูกค้าผ่านมือถือได้เลยนะคะ ไม่ไม่ต้องเดินเข้ามาที่คอม ถ้าอย่างลูกค้าสอบถามมาทางไลน์ก็สามารถกดแล้วก็บันทึกรูปส่งให้ลูกค้าทางไลน์ได้เลย ก็มีความรวดเร็วสะดวกมากๆค่ะ
ตอบโจทย์มากครับ เพราะว่าระบบเนี่ยมันจะดูอะไรได้ทุกอย่างเลยครับ ระบบเก่าเนี่ยมันจะแบบต้องถามอะฮะต้องถาม front อย่างเงี้ยว่าคันนี้จะออกเมื่อไหร่มีอะไรเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นทุกอย่างเลย แต่ตอนเนี้ยเรามาคลิกแค่ GaragePro เป็นหลักครับผม
สมัยก่อนเนี่ยเราอยากจะได้รายงานอะไรอย่างหนึ่งเราต้องมีกระบวนการหรือจ้างคนเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้เนี่ย GaragePro เนี่ยจะเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์ แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยเข้ามาเนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะการวางแผน การนัดหมายรถกับลูกค้า การวางแผน การนัดรถเข้าซ่อม การมอนิเตอร์ตัวเลข ซึ่งสามารถที่จะรายงานออกมาได้เลยว่า ช่างแต่ละคนเนี่ยใช้วัสดุสิ้นเปลืองอย่างไร เมื่อเปรียบเทียบกับผลงานของเขา ซึ่งมันเป็นระบบที่โอ้โหพี่ว่ามันเป็นแนวคิดที่สามารถช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยเห็นถึงปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนได้ลึก ได้ละเอียด GaragePro เนี่ยช่วยทำให้เรื่องที่งานที่ยากๆเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายภายในเวลาที่วินาทีนะพี่บอกว่าประมวลผลออกมาแล้ว มันเป็นเพียงแค่วินาทีเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ถ้าพูดถึงในมุมของการบริหารจัดการเนี่ยมันเป็นมุมที่คุ้มค่ามาก